สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว นี่เลย ของจิ๋วทั้งหลาย ของจิ๋วหมดเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูของจิ๋วกันเลยค่ะ เอกมาเลย ของจิ๋ว ขอไม่รีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ หมีภู แล้วก็จะเป็นคิตตี้นะคะ ขอไม่รีวิว แต่รีวิว แล้วก็ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ขอรีวิวแค่นี้ก็พอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวนี้ มันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครรู้ก็บอกชื่อตัวนี้ด้วยนะคะ ชื่อว่าอะไร ต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปคือตัวนี้ ตอนแรกที่ซื้อมานะคะ ก็คิดว่ามันคือ Angry Bird ค่ะ แต่ดูไปดูมามัน Angry Bird หมูนะคะ มันไม่น่าจะมีตาเดียวนะ ดูสิ มันมีตาเดียวอะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นี่ ตัวนี้ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ตัวนี้ด้วย เป็นกวาง ต่อไปก็เป็นตัวนี้ค่ะ น่ารัก ตัวนี้จำได้นะคะว่าเพื่อนให้ซาลามาก็เลยเอามาแลกกับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ด้วย โดนัลด์ดัก เป็นเพื่อนกันนะ แกะจากไข่อีสเตอร์ค่ะ ทั้งสองอันเลย ไปตัวนี้น่ารักสุดๆเลย มีแต่คนอยากได้นะคะ เลยไปแย่งเขามาได้ซักตัวนี้เลย ตัวนี้ ฮิฮิน่ารัก ต่อไปตัวนี้ พระราชินีดาวรามั้ง เห็นเป็นตัวอย่างนี้น่าจะเป็นพระราชินีดาว และตัวสุดท้ายค่ะ คือตัวนี้ ตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ ใครเคยดูหนังการ์ตูนก็จะรู้นะคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้หมดทุกตัวเลย นะคะ ส่วนตัวที่เราไม่ได้เอามานะคะ ก็จะมี ตัวนี้ ก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ แห่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย ตัวที่ชอบที่สุดในหมู่บรรดา ออของเล่นจิ๋วนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ชอบอันไหนที่สุดนะคะ ชอบ คิตตี้ ตัวนี้จำได้ว่าไม่ได้ไปซื้อมานะคะ ขโมยพี่มา อันนี้ไม่ดีไม่ดีนะคะ ตั้งแต่ ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ จำได้ว่าซื้อลิปควิดมาค่ะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็คือของจิ๋วที่ได้มานะคะ